แล้วนะครับกับตอนเช้าวันอาทิตย์วันนี้ เก๋าฮอลิเดย์ตัวผมแอดนานนะครับจะนำเสนอ เมนูคั่วกลิ้งหมูนะครับ ทำง่ายๆก็คือ เรามีแค่หมูสับนะครับ หมูสับแล้วก็พริกแกงคั่วกลิ้ง คงไม่ต้องตำเองนะครับไปซื้อที่ตลาดเอาก็ได้ห้าบาท ถูกๆนะครับ กะปิ น้ำตาลปี๊บถ้าเป็นคนใต้จริงนะบางคนเขาก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะครับแต่พอดีของผมนี่ ทางแม่เขากินด้วยก็คือก็เดี๋ยวตัดน้ำตาลปี๊บหน่อยนึง แล้วก็มีใบมะกรูดซอยกับพริกซอย นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยแต่ก่อนเริ่มทำก็อย่าลืมนะครับ แหนมแม่อุ้ยนะครับแหนมใบตองออร์แกนิกมีทั้งแหนมใบตองและแหนมตุ้มนะครับแพ็คละหนึ่งร้อยสนใจโทรสั่งได้หรือไม่ก็ติดต่อมาได้ทางหน้าเพจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำ คั่วกลิ้งกันเลยก็เดี๋ยวขอย้ายกล้องก่อนนะครับ ขอย้ายกล้องแป๊บนึง
วันขายได้กี่ห่อ
ครับผมเห็นกระทะชัดนะครับ การทำก็เดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนนะครับเอ้ยไฟกลางนะครับไฟไม่ต้องแรงมาก ใส่น้ำมัน ไม่ต้องเยอะนะครับ ไฟกลางน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ อันดับแรกก็
ไปเลยไปหาให้ตัว
ตั้งกระทะแล้วเดี๋ยวเราจะ
เบอร์ที่
ผัดพริกแกงก่อนนะครับ
เคยเจอกัน
ผัดพริกแกงให้หอม
เบอร์ไหนปู่
แนะนำว่าทำในที่โล่งนะครับถ้าอยู่ในครัวก็เปิดหน้าต่างหน่อยเพราะกลิ่นอาจจะแรงนะครับเดี๋ยวมันจะฉุน ผัดพริกแกงกับกะปิลงไปนะครับกะปิใส่ไม่ต้องเยอะ พอดีวันนี้ออกมาไลฟ์เช้าก็คือว่าเดี๋ยวผมต้องไปส่งแหนมนะครับเลย มาไลฟ์ทำกับข้าวเช้าเลยดีกว่า ใช้ไฟกลางนะครับ มันเป็นเมนูที่ผมไม่ค่อยชอบทำเท่าไหร่ครับ เกลียดล้างกระทะ อ่าแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไป
โอเค
ถ้าติดกระทะมากก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับ ป้องกันการติดกระทะมันจะได้ผัดง่ายหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับใส่น้ำไปนิดนึง ผัดไปเรื่อยๆครับผม คั่วกลิ้งหมูนะครับวันนี้ กลิ่นจะฉุนนิดนึง ช่วงผัดหมูนี่เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลานะครับ
อยู่เลยนะที่บ้านมันมาสามสิบ
ส่วนมากผมจะไม่บอกไอ้ปริมาณว่าใส่เท่าไหร่นะครับผมบอกแค่ว่าใส่อะไรเพราะเรื่องรสชาติมันอยู่ที่ คนทำนะครับชอบทานหวานทานเค็มทานเผ็ด
น้องเนี่ย เปลี่ยน ก็โดน
แล้ววันนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหมูจะแห้ง แห้งและกลิ้งได้นะครับเราถึงได้เรียกคั่วกลิ้ง
นี่เที่ยวมาเที่ยวสองถึงไปแยงที่โรงพยาบาลข้างนี้
ใครยังไม่ทานข้าวเช้าก็มาทานด้วยกันได้นะครับ
เลือดตาแตกเลย โดน
สวัสดีหนึ่งผู้เข้าชมนะครับของทาง เฟซบุ๊ก คุณเก
แยงข้างเดียวแยงไปเลยสองหนสามหนเนี่ย
๋
ข้างนี้ไม่เลย
เริ่มแห้งแล้วนะครับหมูเริ่มสุกแต่เราก็
โรงพยาบาลหนอมไม่บอกแยง
ผัดไปเรื่อยคั่วไปเรื่อยนะครับ ตามชื่อครับผมคั่วกลิ้ง
สองเลยจมูกสอง
ถ้าหมูไม่กลิ้งนี่เขาไม่เรียกคั่วกลิ้งนะครับเขาเรียกว่าผัดหมู ถ้าถ้าเราพอแค่นี้เขาเรียกว่าผัดหมู
โดนประจำโรงพยาบาล
ทำอาหารใจเย็นๆครับ ข้างในฉุนหน่อยนะ แล้วทำยันแห้งนะครับ อยากจะกวนกระทะเป็นนะกวนไม่เป็น <laughs> กลัวหกหมด เมนูวันนี้คั่วกลิ้งหมูนะครับ เป็นกับข้าวนะครับ ไม่ได้กับแกล้ม พอดีเดี๋ยวจะไปส่งแหนมครับ ก็เลยไล่เช้าหน่อย สวัสดีผู้ชมทาง TikTok ด้วยนะครับ สนใจสั่งแหนมอย่าลืมนะครับ แหนมแม่ตุ้มครับ ทักมาได้เลย ถ้าใครสนใจบริการพร้อมส่งนะครับ
แม่ เออ
เรารอยันแห้งนะครับ จนกว่าหมูจะกิ้งได้ เขาถึงได้เรียกว่าผัดคั่วกลิ้งนะครับ ที่มาของคั่วกลิ้ง ผมเคยถามเพื่อนคนหนึ่งอยู่พัทลุงนะครับ เขาบอกว่าทำเขาจะไม่ใส่น้ำตาล เขาจะใส่แค่กะปิน้ำปลานะครับพริกแกง แต่ทางภาคกลางเราไม่ถนัดกินเค็มกับเผ็ดมากเท่าไหร่ เราก็จะตัดน้ำตาลหน่อย อย่างผมผมใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ ส่วนพริกแกงหาซื้อได้ตามตลาดนะครับ ซื้อห้าบาทก็พอ ไม่จำเป็นต้องตำเองนะครับ ยุ่งยาก เริ่มแห้งนะครับ พอเริ่มแห้งหมูเริ่มจะกิ้งแล้ว ตอนนี้ยังไม่กิ้งมันแค่สไลด์ตามครับพี่ ใครยังไม่ทานข้าวเช้าเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวทำไม่เป็นก็แจ้งที่อยู่มาก็ได้ครับ จ้างจ้างแอดไปทำให้ อยากกินอะไรก็บอกครับ อาทิตย์หน้าอยากให้ทำอะไรก็ลองพิมพ์พิมพ์มานะครับ ใครอยากทำอะไรทำไม่เป็นก็ลองพิมพ์มานะครับ เดี๋ยว แอดทำได้ก็เดี๋ยวแอดจะหาวิธีทำง่ายๆให้ดู จะแสดงวิธีทำง่ายๆนะครับ พอหมูเริ่มแห้งนะครับ เริ่มใกล้แห้งแล้วจะใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกลงไปนะครับ แต่บางคนเขาก็จะใส่พริกไทยอ่อนไปด้วย แอดไม่ใส่ครับ เปลือง เห็นไหมครับ พอเริ่มแห้งแล้วนี่หมูจะเริ่มกิ้งแล้ว ขลุกๆแล้ว กลิ่นหอมมากครับ หอมเย็นฉุน <coughs> โอ้ย น่าจะ <coughs> เริ่มได้ยินเสียงจามจากข้างหลังหลังบ้านนะครับ มันเป็นเมนูที่ผมไม่ค่อยอยากทำอ่ะ ผมขี้เกียจขัดกระทะ เอาจริงเลย ติดกระทะมาก เห็นไหมฮะ ติดกระทะเนี่ย เอาให้แห้งกว่านี้นิดนึงนะครับ เปิดแล้วจ้ะแม่ โอ้ย ต้องทำในที่โล่งนะเหมาะที่สุดครับ บ้านทึบบ้านปิดนี่ลำบาก โอเคนะครับ ปิดแก๊สเดี๋ยวเราตักใส่จาน จานสวยงามนะครับ เจ้าหญิงดิสนีย์ ตักใส่จานกัน จามกันใหญ่ ทำง่ายๆครับ คั่วกลิ้งไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอกลับกล้องแป๊บนึง โอเคนะครับ คั่วกลิ้งนะครับ อาหารง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะครับ อาหารใต้ รสชาติจัดจ้านหรือว่าจะหวานจะเค็มอยู่ที่เรากำหนดนะครับ เช้านี้ก็อย่าลืมนะครับ ใครสนใจแหนม แหนมออร์แกนิกนะครับ แหนมใบตอง แหนมแม่อุ๋ยนะครับ มีทั้งแหนมใบตองและแหนมตุ้มนะครับ แพ็คละหนึ่งร้อยบริการจัดส่งนะครับ ทำฟรี เอ้ย เรา เราทำสดทำใหม่นะครับ ทำตามออเดอร์ ส่วนวันนี้ ตัวผมแอดนานก็ขอลาไปทานข้าวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ครับสวัสดีครับ อืม